สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี สวัสดีทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ กับช่องใบบัวช้างครอบครัวนะคะ วันนี้นะคะใบบัวนะคะมารอรับแขกที่วัดป่าเนาะ <laughs> ไม่มีแขกเลยค่ะ ก็มากันทั้งหมดห้าเชือกนะคะ ก็มาทำกิจกรรมเนาะ เผื่อฟลุกวันไหนฟลุกเผื่อเราอาจจะมีรายได้เข้ามาบ้างเนาะ ช่วงนี้พ่อควานแม่ควานก็ไม่มีรายได้นะคะ ดูพี่บัวกับเพื่อนๆนะคะ ก็ได้ออกเดินออกมาอย่างนี้ก็เหมือนได้ออกกำลังกายไปในตัวนะคะ เขาจะได้ไม่ไม่เหงาเนาะ มาเจอเพื่อนๆ มาเจอแม่กำไล มาเจอพี่สมหญิงเนาะ แล้วก็มาเจอพี่อะไรนะ สีดาวทองคูณ แม่ทองใบ มาด้วยกันห้าเชือกนะคะ แต่ใบบัวรู้สึกว่าจะโอเคนะ ถ้าได้มาออกมาข้างนอก นางชอบมาหลั่นล้าข้างนอกนะคะ นางจะมีความสุข ตอนนี้ก็กำลังจะทำเอ่อจะทำการ เอ่อกินน้ำนะคะ ล้างเนื้อล้างตัวแล้วก็ปลดแยงแล้วนะคะ เพื่อว่าจะเดินทางกลับบ้านเนาะ ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ช่วยติดตามเราด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นน้องขวัญหรือเปล่า น้องขวัญไหมลูก พ่ออันนี้น้องขวัญไหม น้องขวัญบ่ น้องขวัญ เจียงตานึกบ่ อ๋อหนุ่มสีดาวทองคูณนะคะ หล่อมากๆเลยเนาะ พี่เบลของเราก็อ้วนไม่ลงเลยนะคะ น้ำหนักนะคะ สาวน้อยไม่รู้กี่โลเนาะ น้ำหนัก ภายในวัดป่านะคะ ก็บรรยากาศแบบเย็นสบายนะคะ ต้นไม้เยอะ ตัวนี้จะเป็นสีดาวทองคูณนะคะ ที่มาร่วมกันเนาะ สง่างามนะ กำลังเริ่มโตเป็นหนุ่มนะคะ อยู่ด้านนู้นก็จะเป็นแม่สมหญิง ที่กำลังตั้งท้องนะคะ แม่มารของเราเนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่กำไล ก็เงียบสงบดีค่ะในวัดป่าเนาะ วันนี้ไม่วันนี้ไม่มีแขกเลย ไม่รู้ว่าพี่บัวได้ขนบ้างหรือเปล่าวันนี้ เพราะว่าแม่ควานก็เพิ่งกลับมาเนาะ ไปประชุมนักเรียนนะคะ
มามา ได้ไหม มาเลยมา มา
ตอนนี้พ่อควานก็ทำกำลังทำการล้างเนื้อล้างตัวนะคะ
มาเลยมามา
อาบน้ำก่อนกลับบ้านเนาะ
มา มันมามา มา มาเร็ว ไปจิบเลยนะเละ มามา มา เล่นมา กันหน้ามามามา มามาในกันหน้าในมามา
บัวหันมาทางนี้ดิ
ได้
บรรยากาศที่สุรินทร์ตอนนี้ร้อนมากเลยนะคะ ฝนไม่ตกเลย
rồi lên đây rồi đi bờ rồi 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 hả rồi được rồi rồiมา มา มา ลง จำน้ำเพื่อนมาจะเราสองย่อมไหมเอ้ย ได้คุมเลย เออที่ลอยหาใจอยู่เลย เอา ฮะ ต้องเสียเลยได้ ใจจริงในนำใจจริงจังนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปปลดแยงก่อนลูก
ยังไม่ได้เก็บไปใส่อันนี้ แล้วก็แบกกลับบ้านเลย
เอ้าวันนี้เขาไม่ปลดแยงกันเนี่ย
อ่านจะขึ้นด้วย
อ๋อจะจะใส่แยงกลับบ้าน
rồi
พอจะใส่แยงกลับบ้าน
rồi มาทำไมเรียน เรียกหัวกันเนี่ยฮะ
ดูพี่บัวนะคะ เจอเพื่อนใหม่ก็นางก็จะทักทายทันทีเนาะ
เก่งโกดเก่งหัววะเนี่ย
อยากแต่จะออกจากบ้านนะนางอะ
ลาวขนาดที่นะ
ค่ะ ตอนนี้พี่ใบบัวก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ กลับมาจากวัดป่าอาเจียงเนาะ บัวสวัสดีแม่แม่ก่อนเลยสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะสวยๆ สวัสดีค่ะสวยๆก่อน
สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะสวยๆ สวัสดีค่ะสวยๆก่อน
สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีก่อน
ค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีก่อนเร็ว
ค่ะสวยๆ
สวัสดีก่อนเร็ว
ค่ะสวย
สวัสดีก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนค่ะก่อนค่ะก่อน
สวัสดีก่อนเร็ว
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ใบบัวกล่าวสวัสดีตอน บ่ายสามนะคะ อืม สวัสดี ถอนสายบัวได้สวยงามมากค่ะ นั่น อากาศร้อนนะคะ ยังดีที่ใบบัวมีร่มเงาของต้นมะขามนะคะ ได้พักอาศัยอยู่เนาะ ก็ยังไงก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ฝากช่องเอ่อติดตามช่องใบบัวช้างครอบครัวด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่ใบบัวนะคะ หนึ่งคอมเมนต์ของท่านคือกำลังใจของเรานะคะ ใช่ไหมคะบัว วันนี้ไปรับแขกมามีแขกไหมลูก วันนี้ไม่รู้ว่าได้กี่เที่ยวนะคะ แขกก็เงียบเงียบแต่เราก็พากันไปนะคะเผื่อจะได้ฟลุกเที่ยวสองเที่ยวก็ยังดีเนาะ เผื่อจะได้ค่าปลาทู พอปลาทูเข่งหนึ่งก็สี่โอ๊ย สี่สิบคะแนนนะคะขอโทษนะคะสี่สิบคะแนนก็ได้ปลาทูหนึ่งเข่งแล้วนะคะ นิว ก็ยังไงก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ใบบัวช้างครอบครัวด้วยนะคะ ติดตามเพจติดตามช่องเราด้วยนะคะเรามีเพจใบบัวช้างครอบครัวนะคะ แล้วก็มีช่อง ในช่อง YouTube ก็จะเป็นใบบัวช้างครอบครัวนะคะ ช่องของเรายังมีคนติดตาม น้อยมากๆนะคะยังไงก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ช่วย บอกต่อๆกันด้วยนะคะว่าอย่างน้อยก็มีช่องเล็กๆชื่อใบบัวช้างครอบครัวนะคะฝากแม่ๆไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจด้วยนะคะ ใบบัวฝากตัวบัวฝากตัวดิ ถอยไม่อยากออกสื่อ งดออกสื่อชั่ววิ ใบบัวก็ได้กินกล้วยแล้วนะคะที่แม่ๆนะคะได้ มอบคะแนนให้นะคะมา ซื้อเป็นกล้วยให้นะคะเพราะว่าอ้อยมันหายากเนาะ ก็ซื้อมาเป็นกล้วยให้กินของหวานบ้างนะคะ ร่างกายจะได้ไม่ขาดน้ำตาลเนาะบัวเนาะ ร่างกายจะได้ไม่ขาดความหวานจริงปะ อันนี้ฟันน้ำนมหล่นไปหนึ่งซี่นะคะ คันถูเอาเอางวงถูไปถูมาร่วงออกมานะคะเอ่อควานน้อยนะคะเก็บได้ใน กองขยะนะคะ ฟันร่วงซี่หนึ่งแล้ววันก่อนพ่อควานไปตัดต้น เอ่อต้นไม้ในป่ามาให้กินนะคะเขาน่าจะคันนะคะคันคันคันแล้วก็ ลุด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  <laughs> ใช่ไหมบัว สร้อยสวยสร้อยสวย สร้อยสวย มีเห่าบ้างปะเนี่ย ยังไงเราก็จะเอาความน่ารักของพี่บัวมาให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ใบบัวช้างครอบครัวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีก่อนเร็ว
ค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ค่ะก่อนค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ค่ะก่อนลูกค่ะก่อนค่ะก่อนค่ะก่อนค่ะสวยๆค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะ